สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะครับก็ถูกกันอีกแล้วนะฮะสำหรับในสูตรนี้สูตรหลังจากที่เลขออกวันที่2นั่นแหละนะครับเนาะก็หลังจากที่เลขออกวันที่2ก็คือวันที่2นะครับเนาะพฤษภานะครับก็ถูกนะครับ8778นะหลายๆท่านถามในสูตรนี้กันเข้ามานะครับซึ่งครั้งก่อนก็นะครับตั้งแต่ในต้นเดือนเนาะก็ถูกก็โชคดีกันไปนะครับในที่ใน09นะครับตามกันต่อแล้วกันนะครับหลังจากวันที่2ผมไปดูแล้วนะฮะมันน่าจะใช้ได้อีกสูตรนี้นะครับเนาะก่อนจะไปรับชมคลิปนะฮะยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนถ้ากดเลื่อนไปเลื่อนมานี่อาจจะไม่เข้าใจในตัวเลขแล้วก็งงบางทีคนทำก็งงนะครับ <laughs> จะงงได้ไงเนี่ยคนทำนั่นแหละนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยมาดูมาตามต่อเลยแล้วกันนะครับในงวดที่แล้วก็นั่นแหละนะก็ได้เลขเด่นมาจากในตัวนี้ที่จริงมันจะได้แค่8กับ0นะผมไปเพิ่มนะครับใน6เข้าไปเนาะเนี่ยปกติมันก็ เอาจริงๆมันชนกัน8เนี่ยนะมันก็มานะครับเนาะมันไม่ต้องไปจับชุดข้างล่างนะแต่ผมเผื่อไว้เนี่ยที่จริงมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นั่นแหละนะก็ซึ่งครั้งก่อนมันก็มี3โอเคนะครับมาดูกันต่อเลยนะฮะก็ล่าสุดนะครับนั่นแหละนะฮะ ก็จะไปดูในปี ต้นปีในช่วงต้นปีนะครับซึ่งในช่วงต้นปีเนี่ยนะฮะ ต้นปีนี่ก็ต้องไปเอาในงวดตั้งแต่วันที่ มันจะไล่มาตามนี้เนาะอันนี้ต้นปีนะ12 1 12 16 1 2แล้วก็2 1แล้วก็งวดวันที่17มกราอันนี้ปีนี้นะฮะ แล้วก็ วันที่1กุมภาโอเคนะครับมันก็จะต้องไล่มาแบบนี้นะฮะก็จะเป็นในที่ใน8 4 3 6 1เนาะของในปีนะครับ67ช่วงท้ายปีแล้วก็ถัดมาเป็น8 6 3นะครับแล้วก็2 1ถัดมางวดวันที่2มกราเนี่ยออกไป209นะครับแล้วก็5 1แล้วก็ ถัดมาเป็น7 7 9นะครับแล้วก็2 3นะเดี๋ยวงวด หลังนี้เอาไว้ก่อนนะครับนี่เนี่ยมันหลังวันที่2มาอีกงวดหนึ่งนะครับปี67ก็ไปดูในปี67เหมือนเดิมนะครับ ปี67 อันนี้จะเป็นช่วงเมษานะครับ1เมษา16เมษา2พฤษภา16พฤษภาแล้วก็ในวันที่1มิถุนายนนะครับ เหมือนช่วงล่าสุดนะฮะ มันก็จะเป็นในที่4เพราะมันต้องเอาช่วงก่อนหน้ามาเปรียบเทียบกันด้วยเนาะ งวดที่แล้วก็เปรียบเทียบแบบนี้แหละนะครับก็ถูกก็โชคดีกันไปหลายๆท่านนะครับ ก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับ6 9 0แล้วก็60โอเคนะครับเนาะ ซึ่งครั้งก่อนเนี่ยจะเอาในเด่น ในตรงนี้นะครับเนาะเนี่ย80มา8 0 9 5มา9อันนี้ก็1 6 1มา6นะครับซึ่งในล่าสุดนะครับก็จะเอาในตำแหน่งตรงนี้นะฮะมาเป็นเลขเด่นก็คือในงวดก่อนวันที่2ในงวดก่อนวันที่2นะฮะ ก่อนวันที่2อันนี้วันที่2งวดก่อนวันที่2ก็ต้องเป็นในงวดนี้ จะได้เลขเด่น2ตัวมา1ตัวนะครับเนาะล่าสุดก็ต้องเป็น8กับ5อันนี้ปี67ปี67ก็ก่อนวันที่2ก็ต้องเป็น7กับ9เรามาดูในช่วงนี้ก่อนนะครับ6กับ7จะมีไหมนะครับเนาะงวดวันที่1มิถุนายนนะครับปี67ผลที่ออกนะครับก็จะเป็นนะครับในที่5 9 3นะครับแล้วก็4 2เห็นไหมครับมา9นั่นแหละนะครับก็ไปบนเนาะไปที่ในหลัก10แล้วมาดูในช่วงนี้นะฮะช่วงต้นปีเลยนะครับ2กับ1นะจะมีไหมนะครับสลับในผลที่ออกนี่ก็จะเป็นในที่ใน7 0 0นะครับแล้วก็5 1ก็มี1นะครับ มี9นะแล้วก็ล่าสุด8กับ5ซึ่งก็นั่นแหละก็ได้ในตัวเด่น8กับ5แล้วนะครับส่วนตัวที่จะมาจับเลยก็เอาในงวด ก่อนหน้านี้ไปอีกนี่ก็คือในงวดนี้ งวดนี้นี่ครั้งก่อนก็จับเอางวดนี้นะครับเนาะ เนี่ยจับเอางวดนี้ แล้วล่าสุดก็ต้องจับไปงวดนี้นะครับก็คือเอาในงวด ก่อนวันที่2ไปอีกนะข้ามไปอีกนะครับก็ต้องเป็น90ซึ่งจะหลัก10นี่จะลดแต้ม หลักหน่วยจะเพิ่มแต้มเนี่ย ก็จะได้79มาจับกันกับ98โอเคนะครับสำหรับในตำแหน่งนี้ผมไปจำผิดนะครับเพราะว่ามันผมไปจำเหมือนในงวดที่แล้วนะครับเนาะไม่ใช่นะครับในงวดนี้นะครับได้ตัวเด่น2ตัวแล้วเนาะซึ่งในงวดนี้เราจะเอาในหลักหน่วยนะครับในครั้งล่าสุดเลยนะครับก็คือในงวด นี่แหละนะครับนี่ ถ้าเป็นล่าสุดก็ต้องเป็นในงวดนี่แหละที่ออกเพิ่งออกไปจะจับไปเพิ่มแต้มนะครับเนาะล่าสุดก็ต้องเป็น7 8 9 0เนี่ยนะครับมาจับกับ85ซึ่งในตรงนี้นะครับนี่ลองดูในตรงนี้นะฮะก็จะเป็น3เอาหลักหน่วยนะครับก็ได้3 4 5 6ซึ่งมาจับกับ2กับ1นะครับมันก็จะได้ในที่ใน5 1เนี่ยถ้าจับก็จับแบบนี้นะครับ2 1อันนี้ก็3นะครับเอาหลักหน่วยไปของในงวดล่าสุดเนาะก็เป็น3 4 5แล้วก็6เนี่ยนะครับก็ผลออก5 1ใน1 5นะครับ เนี่ยในช่วงนี้ก็เหมือนกันนะครับล่าสุดก็ต้องเป็น0 1 2 3นะครับนี่มาจับกับ9ใน3ในตรงนี้ ก็มานะครับ ซึ่งในล่าสุดนั่นแหละนะครับล่าสุดก็ต้องเป็น8กับ5นะครับ ก็ลองนำไปซื้อแล้วกันนะครับย้ำว่าเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะ ก็ต้องเป็น8 7 8 8 8 9 8 0แล้วก็50ในล่าสุดนะฮะก็ขอให้ถูกอีกเข้าอีกแล้วกันนะครับสำหรับ ในสูตรนี้นะครับเนาะ ถ้าย้อนไปดูนะครับ ในปี58นี่ปี58เพราะว่ามันออกเบิ้ลเหมือนกัน ครับในตรงนี้นะครับนั่นแหละนะสูตรนี้ก็เข้านะซึ่งถ้าย้อนไปในปี58นะครับมันก็ ถ้าเอาเมื่อกี้เอาในงวดก่อนวันที่2อันนี้วันที่2อันนี้วันที่2 16 1ก็จะนำเมื่อกี้เอางวดวันที่2ก่อนวันที่2 3กับ8เป็นเลขเด่น ส่วนในงวดถัดมาในตรงนี้ก็จะเป็นในที่ใน8 8 1แล้วก็6 5เอางวดที่แล้วไป เพิ่มแต้ม8 9 0 1 3กับ8ออก8 1 8แล้วก็1โอเคนะจับได้อยู่ ถ้าลองไปจับกับในปีที่ในปี66ล่ะ ปี66ในช่วงนะครับในช่วงนี้เหมือนกันนะครับในช่วงพฤษภาเหมือนกัน ลองดูนะครับว่ามันจะเข้าไหมในปี66ปี66ก็ต้อง ปี66ในงวดของวันที่2แต่งวดก่อน9 0 6วันที่2 0 1 9 6 5หลังวันที่2มาอีก9 0 3นี่ เนาะเลขออกคล้ายๆปี66ตัวนี่นะครับ272แล้วก็09ถ้าลองทำเหมือนในเมื่อกี้นะฮะ อันนี้งวดวันที่2ก่อนวันที่2ต้อง1กับ7 1กับ7อ่ะก็มี7มาอยู่เนาะ ถ้าเพิ่มแต้มในตรงนี้ ก็ต้องเป็นนะครับในที่9012 1กับ7มาจับกับ9012ก็72อ่ะโอเค นี่ใช้กับปี66ก็ได้นะครับเนาะ นะครับใช้กับปี66ก็ได้นะครับในสูตรนี้นะครับที่หวยวันที่2นะครับเนาะนะแล้วก็หลังจากวันที่2นะครับใช้ได้อีกนะครับในสูตรนี้ก็ขอให้ถูกอีกเข้าอีกแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้ก็ขอให้เข้าเหมือนในงวดที่แล้วแล้วกัน87ตรงๆเลยนะฮะหลายท่านก็โชคดีถูกกับในสูตรนี้นะฮะยังไงก็งวดนี้ขอให้ถูกขอให้โชคดีแล้วกันอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ